สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทั่ว อ้าว ขอโทษเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เอ้า โอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่สวัสดีค่ะทุกคน โอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่สวัสดีค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวถึงสนามบินแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย
ตอนนี้ถึงไหนคะ
ถึงแล้วนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนก่อน
ตอนนี้เราอยู่ในเกตแล้วค่ะผ่านตม.มาได้เรียบร้อย
อ่าฮะ
นี่นะคะ
หนูยังไม่ได้แนะนำว่ามีใครมั่งเลยอะทริป
นี่นะคะแม่แนะนำเลย
ของเรา ทริปของเราวันนี้มีไผ่พ่อง มีเอ๋ยทัวร์ยายเอ๋ยอะเนาะมีไหนอะธงอะ
ธง คือที่ปอดนะคะ
เอาไปหาที่นั่งแล้วมั่ง เกตอะไรอะแม่ไม่ได้ดูเมื่อกี้เกตอะไรอะ
โอโน ไม่รู้สิใครถือตั๋วไว้บ้างอะเกตอะไร
อืม นู่นพ่อเออยู่นู่นลูกโบกไม้โบกมือนู่นละไปนู่น อ๋อ หืม
เออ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 กันเลย
อันนี้อยู่ในแกนี้สนามบินอะไรอย่างวันนี้รอบนี้มาสนามบินอะไรคะ
เชียงใหม่ใช่ไหม
เชียงใหม่ฝั่ง
ครั้งที่สองมา
international ยายตุ่นก็มา
อย่างว่า ไปเมืองจีนค่ะครั้งที่สอง
ไปเมืองจีนอ่ะไปนั่งค่ะ
ครั้งแรกญี่ปุ่น
มากันวันนี้7คน บินตรงเชียงใหม่ ปักกิ่งด้วยสายการบินแอร์ไชน่า แข้งขาจะเป็นจะได้รอบนี้คุณยายต้องสู้คุณยายจะไปจีนไปกำแพงเมืองจ
สู้ๆค่ะ สู้แน่นอน ฝึกเดินจิเดินีมาละ
น ห้ามกระโดกกระโด
ยาก็พร้อม ยานวดก็หลายหลอด <laughs> ยานวดก็หลายหลอด
ดีมากอ่ะ
ทั้งยาแก้อักเสบ
นั่งรอไปอีก2ชั่วโมง
ปะแม่ปะไปดูมินิมาร์เก็ตกันเพราะว่ามันเป็น
รอไปอีก 2 ชั่วโมง
market ของจีนเผื่อว่าเราไปจีนอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรบ้าง
เอากระเป๋าแม่ลงก่อน
อ่ะมา สนามบินนะคะทุกคน งานอยู่ตรงนี้เห็นไหม อันนี้จะถ่ายแบบ360นะคะเห็นทุกมุม ตอนนี้นะคะกำลังอยู่เช็คอินนะคะ กำลังชั่งกระเป๋า เที่ยวบินล่าช้านะคะ เนื่องจากเราไปมณฑลมณฑลปักกิ่งไปเมืองปักกิ่ง
เดี๋ยวก่อนทำไมมันหันข้างนอกอยู่นะลูกเอามันกลับมายังไง
เอาก็ถึงใช่มันบอกข้างนอกไง
อ๋อลูกจะถ่ายข้างนอกใช่ไหมระวังชนคนด้วยนะลูกต้องดูด้วย
นี่นะคะมันจะเป็นมินิมาร์เก็ตซึ่ง
ยกสูงๆหน่อยมันจะเห็น
คาดเดาว่าน่าจะเป็นของจีนนะ เห็นว่ามันมีของจริงๆเยอะเลยตะกี้เห็นนมในตำนานอะนมอะไรไม่รู้เขาบอกมันไปดูกันเถอะ
อืม
มันน่าจะมีขนมจีนบ้างแล้วก็ขนมไทยไม่ใช่ขนมจีนขนมไทยแบบนั้นนะทุกคนแต่เป็นขนมของประเทศจีนกับขนมของประเทศไทย
อืม
ที่ตะกี้เราเห็น อ๋อมันไม่ใช่นมกระป๋องแดง
ไหนนมกระป๋องแดง
มันคือโก๋แก่
นมกระป๋องแดงคืออะไรอ่ะ
นมกระป๋องแดงมันจะเป็นนมรูปเด็กใส่แว่นอะ
นี่เขาก็ซื้อมาม่าบ้านเรากลับไปบ้านเขาเยอะแยะเห็นไหม
เห็นไหมคะเราก็ไปซื้อมาม่าบ้านเขากลับมาบ้านเราเหมือนกัน
เออ อย่าไปแกว่งต้องนิ่งๆไม่งั้นเดี๋ยวภาพมันจะแกว่ง
เอา แม่ถือเลยไม่ไหว
เออไม่ไหวแล้วเหรอนาทีเดียวเอง อืม อืม ทัวร์ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องเราก็มานั่งรอ ในนี้สำหรับผู้เดินทางกลับก็ มีเคาน์เตอร์สำหรับคืนภาษีให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะ มาได้
ถ้าตอนนี้เรามีท้อง
มีนวดด้วยเอ๋ยมีร้านนวด
แต่คงไม่ทัน
แต่คงไม่ทันใช่ อืม
ถ้าตอนนี้มีท้องจะกินมาม่ามันไม่เหลือแล้ว
แน่นใช่ไหมแม่เองจะไปเอาออก
เดี๋ยวไปกินที่ประเทศจีนเพราะว่ามันจะแบบจะได้หิวเพราะว่าตอนนั่งตั้ง5 ชั่วโมงนี่
อืม
ต้องมีหิวนะ
อืม ปะไม่ซื้อของเขาแล้วมาเดินดูอะไรจ๊ะ
ก็มาเดินดูบัดดา
เออ
ไปแบบว่าเอ้ยแม่
อืม ปวดเออ
ปวดฉี่
เออเดี๋ยวแม่จะไปห้องน้ำเหมือนกันรออีกแป๊บนึงไปเอากระบอกน้ำเปล่าๆมาใส่น้ำดีกว่า
โอเคเขามีน้ำให้เปล่าหรือว่าตั้งเอาค่ะ
อืม อืม ระวังชน
เป็นปื้นเป็นปื้นขาวๆอย่างนาๆอ่ะ ลอกไปเลยเนาะ
เออจะเป็นแป้งหรือเปล่าเอลจะเป็นอย่าง
เราแป้งวันอาทิตย์กะ
มันอาจจะเป็นยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยโลก ถ้ามันหลุดออกไปแล้วอ่ะมันไปต่างประเทศแล้วมันจะอันนี้
อ้าว
เนี่ย
แม่
ขอบคุณที่ช่วย ห้องไง เดี๋ยวเราจะต้องเข้าจีนเขาต้องตรวจละเอียดกว่านี้อีกของจีนเขาตรวจละเอียดลึกมาก
แม่ตาล ยาดมผมเสร็จอยู่ไปไหน
อยู่ในกระเป๋านี้
ปัญหาคือจีนนะแม่งตรวจทุก100 เมตรเลยมาฮะตรวจอย่างเงี้ย
เออ
ตรวจบนถนนตรวจเข้าเทียนอันเหมือนแล้วยิ่งตอนนี้มันมีประชุมประจำปี ที่ใกล้ๆที่เราพักอ่ะ มันจะยิ่งตรวจเยอะ
ตรวจนี่คือตรวจพาสปอร์ต
ตรวจพาสปอร์ตตรวจกระเป๋าตรวจ
ตรวจของทั้งหมดอะ
เนี่ยเหมือนที่เราตรวจความปลอดภัยเนี่ย
เห็นมีคนรีวิวบอกว่า เป็นเมืองแห่งสแกนเข้าอะไรก็สแกนสแกนสแกน
แม่
อย่าเอากระเป๋าราคาแพงไปเห็นเขาบอก
แม่ ล้วงของเขาหมดอะ
ขึ้นรถไฟก็สแกนขึ้นนั่นก็สแกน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 
<sighs> No reaction.
ASMR ที่สนามบินนะคะ
สตางค์เราที่เราใส่กระเป๋า
ยาดม
สตางค์
ยาดมลวงสี่
วางไว้บน เพราะว่า มันไปเปิดกระเป๋าเอาสตางค์มัน ก็เอาไว้กับตัว
เริ่มบ้าแล้วนะคะ ไม่มีอะไรทำอยู่ในสนามบินนะคะ
พี่ก็น่าออกมาช้าแล้วนะเนี่ย
นี่ยังไม่4 ทุ่มเลยเราต้องรอไปอีกตั้ง2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงไร 5 ทุ่ม 15
เขาเรียกเราเท่าไหร่ 5 ทุ่ม
5 ทุ่ม 15
15 อีกชั่วโมงหนึ่ง
57นะคะตอนนี้
เออแต่ที่มันเตือนอย่างแม่แม่ไปสอดชาร์จโทรศัพท์
No reaction ได้แบบสำเนียงดีใช่ไหมแล้วก็ อันนี้จะเป็นอาหารที่เราไปอ่ะเต็ม10เนี่ยทุกคนคิดว่ามันแบบอร่อยให้เท่าไหร่เห็นปะ
อ๋อนี่เรายังไม่ได้ทานใช่ไหม
เราได้ไปหรือยังเลยคะ
เออเออยังเรา
อันนี้จะเป็นที่พักมันที่พักมันดีไหมเต็ม10แล้วก็รวมทุกคนถ้าสมมติว่า หนูให้10ก็คือได้1คะแนนละของรวมหนูนะแล้วก็ที่เที่ยวสนุกไหม แล้วก็อันนี้มีตุ่มกับมีจีต้องคอมเมนต์ว่าค่ะ เป็นยังไงบ้าง
โอเค
อันนี้นะคะ
ใครจะเป็นคนจดอ่ะลูก
หนูเนี่ยแหละเป็นคนจดอันนี้ก็คือ ก่อนไปหนูก็บอกว่ามันรู้สึกไงบ้างแล้วก็พอดีเป็นร้านอาหารมาแนะนำ
อืม
แล้วก็พวกนี้แอปที่จำเป็นโอเค
รู้ลูลู่เหรอรู้ชูรู้จูฮะลู
หนูจู่ใช่
รู้ชู
หนูจู่ไม่รู้
สาธิตถ้าห้องน้ำอยู่ไหนดิ
ลู่ลู่
ต้องพูดว่านะคะเชิญสวดใจหนาหลี่นะคะคุณผู้ เชิญสวดใจหนาหลี่นะคะแปลว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนนะคะแต่ว่าสำเนียงเราจะ ฟังรู้เรื่องหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ของอันนี้ราคาเท่าไหร่
เจอก็ตัวเสาเฉียนนะคะแปลว่า อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
และ1 2 3 4 5ถ้าเขาบอกว่า5 บาทเนี่ยเขาจะบอกว่าไง
อ๋อ
นับ1 2 3 4 5ดิ
一二三四一二三四五六七八九十จบแล้ว อันนี้มี1 ถึง 100เลย
อืม
อันนี้สีต่างๆ อันนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดรวมเนาะ อันนี้จะเป็นข้อมูลสำคัญก็คือสำคัญว่าอะไรบ้าง
ข้อมูลสำคัญนี้มันคืออะไรบ้าง
ข้อมูลสำคัญก็คือถ้าเราไปเราจะต้องจำเป็นจะต้องเตรียมอะไรไปหรือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะสองหน้าให้จบ จุกจุก แล้วก็สถานที่เที่ยวนะคะนี่สวยมาก
เออนี่เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
Mind mapping ค่ะเหมือนเส้นสมองค่ะอันนี้คือก้อนสมองแล้วก็เป็นเส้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 น
อธิบายดิ
อันนี้นะคะจะมีเป็นสถานที่เที่ยวที่ปักกิ่งนะคะแยกออกมาหนึ่งส่วนจะเป็นหอฟ้าเทียนถานอีกหนึ่งส่วนเป็นพระราชวังต้องห้ามอันนี้กำแพงเมืองจีนอันนี้วัดลามะอันนี้พระราชวังฤดูร้อนอันนี้ถนนหวังฟู่จิ่งนะคะ
ต้องไปทุกที่ใช่ไหมคะ
ถ้ามีเวลาก็ไปทุกที่ก็ได้นะคะ อันนี้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวทุกๆคนจะต้องคอมเมนต์ว่าทริปนี้รวมทั้งหมด ไม่ใช่กี่บาทนะ สนุกไหมเต็ม10ให้เท่าไหร่ แล้วก็พูดเรื่องการเดินทาง ตอนนี้พาสปอร์ตทุกคนครบแล้วก็เช็คติ๊ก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 แต่ส่วนใหญ่จะบอกว่า ฝากพ่อเอไว้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
พ่อเอก็ต้องเช็คด้วยไง แล้วก็อันนี้กล่องสุ่มแล้วก็ list ไว้แล้ว แล้วก็มีอันนี้เป็นตัวสำรอง
ลองสุ่มกี่กล่อง
6 กล่อง แล้วก็เปิดวันสุดท้าย เพราะว่าพ่อเป็นคนบอกว่า ถ้าเปิดวันสุดท้ายจะได้6กล่อง แล้วก็อันนี้ต้องเขียนเลข6แล้วก็วงเล็บไว้ แต่ว่า ไม่ได้เอาปากกาสีชมพูมา ฟังก่อนฟังก่อน ค่ะ อันนี้นะคะเล่าต่อได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นของฝากขนมนะคะ ก็จะมีเลรสเป็ดปักกิ่งที่สนใจเลยค่ะ ถ้าจะเป็นแบบดอกจันอย่างนี้ก็คือแนะนำมากๆ มันดูแบบแปลกดี เฟรนช์ฟรายมะนาวอะไรเงี้ย เฟรนช์ฟรายแบบ เฟรนช์ฟรายรสมะนาว โยเกิร์ตเสาวรสนะคะอันนี้ห้ามเอากลับไทย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวแน่นอนกลับมาไทยจะแบบเปรี้ยวแบบบูดเลยค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ จะมีเป็นหน้านี้อีกหน้าหนึ่ง ผลไม้เคลือบช็อกโกแลตอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นร้านเช่าชุด ก็จะบรรยายไปว่าร้านมันอยู่ตรงไหนจากที่มาดูช่องพี่อะไรนะ I am Yumin นะคะ ไปดูกันได้นะคะ อันนี้ไดอารี่การไปเที่ยวนะคะ ก็จะจดไว้ว่าทางไปเที่ยวทั้งหมดมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างมีทั้งหมด6หน้า แล้วก็อาหารเต็ม10ให้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกที่พักเต็ม10ให้เท่าไหร่
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ที่เที่ยวเต็ม10 ให้เท่าไหร่
ง่วงไหม
ไม่ง่วงเพราะหนูชาร์จแบตมาแล้วตั้งแต่ตอนบ่าย 3ถึง4 โมง
แบตเต็มว่างั้น
แล้วก็ แบตเต็มหลับไปแล้ว แล้วก็ยายตุ่นยายจินเรื่องเจ็บขาต้องคอมเมนต์เพราะว่าตอนนี้ยายตุ่นยายจินเป็นอะไรไม่รู้เขาเจ็บขามากเวลาเดินเยอะๆก็จะปวดขาก็เลย พอกลับมาก็จะให้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ ก่อนไปยายเอ๋ยก็ต้องคอมเมนต์เห็นปะตื่นเต้นมากอี13 วัน แต่ว่าตอนนี้ ไม่ใช่ละ ตอนนี้มัน หัวใจจะระเบิดแล้วนี่นะคะ เราคอมเมนต์ไว้แล้วนะคะ
หัวใจจะระเบิดเลยเหรอลูก
บุ้มบุ้มบุ้มเลย อาหารแนะร้านอาหารแนะนำเห็นไหมคะก็จะมีหลูจู่อะไรเฟิงเจ๋อหยวนอะไร ที่พวกพินอินอย่างเงี้ยค่ะจะ search ง่ายกว่า เพราะว่า เราก็ไม่สามารถพิมพ์พินอินได้อะ
อืมต้องทำไง
เพราะว่า
ก๊อปปี้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้สิแต่ว่าไอ้พวกพินอินอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่ แล้วก็อันนี้ แอปจำเป็นในปักกิ่งนะคะ ถ้าใครใช้ iPhone สามารถโหลด Apple Map ได้ แต่ว่าของใครที่ไม่ใช่ iPhone ก็ ไปตู้ Map ดีกว่าค่ะ เห็นไหมเขาบอกว่า
Google ไม่ได้เหรอ
Google
ไม่ค่อยดีไม่ตรง
เหมือนเขาบอกว่ามันจะไม่ตรง เพราะว่าจีนตั้งแต่อะไรสักอย่างหนึ่งเขาไม่ให้อันนี้ละ แล้วก็ไอเนี่ยถ้า Google ต้องใช้เป็น Google แปลภาษา ที่มันเป็นแอปสีน้ำเงินนะคะ แอปสีน้ำเงินขาว แต่ว่า WeChat ต้องมีแล้วก็ True Money ห้ามขาด แล้วก็ DiDi นะคะ จะเป็นแอปเรียกรถส่วนบุคคลของจีน ค่ะ ของฝากเนี่ยค่ะ ก็คือ เจอได้แค่นิดเดียวอ่ะ มันค้นหาไม่ค่อยได้ก็มีห้าง New World ชั้น B1 หรือว่าแบบ Walmart ยูชี่หยวนอะไรไม่รู้นะคะ เขาบอกว่ามันอันนี้ แล้วก็ความจริงเกี่ยวกับประเทศจีนห้องน้ำสะอาดไหมสะอาดไม่มีกลิ่นแต่ อันนี้คือที่เซี่ยงไฮ้นะ ที่ปักกิ่งก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราก็จะมา บอก และอันนี้ใครทำอะไรกับสมุดหนูไว้ก็ไม่รู้
โอเค
อันนี้น่าจะต้องฉีกออกไม่งั้นเขียนไม่ได้
พักก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็กำลัง จะเข้าเครื่องบินแล้วนะคะ ขึ้นเครื่องบินกันละเรียกขึ้นเครื่อง boarding ละ
ขึ้นเครื่องนะคะ boarding pass boarding pass
ในเวลา 5 ทุ่ม
5 ทุ่มเท่าไหร่นะคะ 5 ทุ่ม 22
22 นาที เนื่องจากว่าสายการบินล่าช้าจากต้นทาง เราก็เลยล่าช้าไปประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ก็ดีแล้วแหละ ไม่เป็นไรหรอก เราบินตรงอ่ะ
นี่เรา อธิบายให้เราในอนาคต คอยฟัง
ไม่เอา ฉันไม่เอาสูงได้ไหม ฉันอายคนอื่นนู่นๆไป <laughs> ฉันไม่เอาสูงในนี้ อายเปิ้ล <laughs> แล้วก็เนี่ยผู้ร่วมเดินทางของเรา
มันดูขาไม่รีบๆอ่ะ
นี่ จะขึ้นเครื่องแล้วนะ แอร์ไชน่านะ ยายตุ่น
สู้ๆ
เซอร์ นาที2นาทีมันก็ดับอ่ะ มันไม่เห็นอ่ะ
ก็มัน save แบตไง
ความในใจตอนนี้เป็นยังไง
ตื่นเต้นหัวใจจะระเบิดแล้วค่ะ
เพราะอะไร
เพราะไม่รู้สิเขามันตื่นเต้นมาก
ดูว่าจากเชียงใหม่จะเป็นยังไง อ่ะ ของหนูอันไหนลูกเอาไป นี่ศิลนัท
Just one thank you.
จ้ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนขึ้นเครื่องนะคะว่าเครื่องของ Air China จะเป็นอย่างไร
ตรวจเร็วมากเลยอะ
Bye bye.
ตรวจเร็วอยู่ แถวเร็วอยู่ แถวไปค่อนข้างเร็วเลย เดี๋ยวเจอกันค่ะ มาแล
ค่ะเข้ามาแล้วนะคะ
้วครบหรือยัง ครบทุกคนแล้วใช่ไหม เดินไปค่ะ เข้าเกตไปที่นั่ง17นะ17นะทุกคนฉันจะต้องเป็นตากล้องของทริปนี้ โอ้ทางเดินแถวเดียวเรียงหน้ากระดาน
I
โอเค แม่จะเปิดไปอย่างเงี้ยแหละให้พี่แอร์เขาก็จะทักทายกันไป
อะไรอยู่ดีๆก็มา A B C D E F G คือ ขออนุญาตถามได้ไหม
อุ้ยทำไมมันไก่
ทำไมไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ
<laughs> ดีแล้วไงลูก
ไม่แต่ก็คือคนต้องนั่ง
หนูมาอยู่ใกล้ๆแม่หนูมาขึ้นก่อนเลย หนู17อะไร
เขารู้17 L แต่ว่าหนูอยากนั่งข้างหน้าต่างขนาดได้ไหม
ได้ได้ได้ อ๋อเขาอยู่ตรงนี้อยู่ หนูยื่นก่อนเลยเขาตรวจไหม
เฮ้ยมันหมุนมากเลยอ่ะ
นี่หอไปสิ ไปเลย
欢迎登机，里面请，欢迎您，欢迎登机，里面请。
17 อุ้ยยังอ่ะ <laughs> ไม่รู้17ลูก
เขาพูดอะไรอ่ะ